เบิ่งตำกล้วยสูตรใหม่ครับ ตำกล้วยสูตรใหม่
อร่อยเด้พี่ปาย
แซ่บอยู่เนาะว่าเนาะ
เออ
ซื้อแต่ตำกล้วยมาให้กิน เสียท้องตาย
เนี่ยตำกล้วยสูตรใหม่ครับ
ใส่
ยายจอยกำลังตำกล้วย
คุเร่คุเร่
บ่แม่นตำดอกครับ ขยำ ขยำ
ขยำ มุกเอาจานมาให้หน่อยดิ ใส่ผัก
โอ้ จะแซ่บเลย มือหอมห่วย
เนาะ
ตอนกล้วยนวลหล่อมัน ให้นวลหล่อแบบก่อนนะ ตอนกล้วยนวลหล่อมาคนที่กล้วยนวลหล่อ
เอ้ย แต่แซ่บแต่แม่จอย นี่ครับ ตำกล้วยกินตอนเที่ยงนะครับพี่น้อง
ตำมันบ่แซ่บ
นี่ผักกับครับ กระถินริมรั้ว ไข่เจียวตามเดิม น้ำพริกกะปิ แกงจืดฟักบ่ นี่ครับที่เด็ดครับ เมนูมื้อนี้ที่เด็ด ขยำกล้วยยายจอย
หอมๆ เนาะ
ซื้อมาครับ แล้วมาขยำ
มันปลาร้าเขาจะอร่อย
เป็นแต่แซ่บขนาด ซิมขนาดแม่จอย
เอาบ่วงมากันนะ
กินกันตอนเที่ยงครับพี่น้อง ช่วงพักเบรก
ว่าตักน้ำมาให้เพื่อนให้หมู่แน่
ใส่ไข่เจียวมาอีกใช่ปะ
นี่ครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ยายจอยซิมจะคำบังดู
ปายมานั่งของปายดิ
เอาซิมคำเดียว
โอ้ เสียดายเลย
คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ โอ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  คำโอโอ แซ่บ
แซ่บแซ่บ
เผ็ดเผ็ดแซ่บๆ แบบมะละกาก ปื้อ
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่ นี่ครับพี่น้อง ตำกล้วยตอนเที่ยงครับ
ตำกล้วยคักๆ ตำกล้วยคักๆ เลย
บ่แม่นปอบได้เลย
เอากินตำกล้วยแล้วเขาว่าประจำไปเป็นปอบ
อันนี้บ่แม่นปอบ
ฮะ
จะไปหลาย
ๆ แม่นบ่ ใส่หยังแน่นี่ ใส่ตะไคร้พร้อมบ่
เออ เป็นใส่ตะไคร้
นี่ล่ะตำกล้วยแท้
แซ่บไปดีร้านนี้เนาะ
ก็จะไม่ได้กินตำกล้วยหมดทั้งเดือนบ่
มื้ออื่นกินอีกบ่ มื้ออื่นตำกล้วย
บ่มา
มื้ออื่นบ่มา
อ๋อ มื้ออื่นวันหยุดเนาะบัดนี้
จ้ะ มื้ออื่นวันอาทิตย์
นอนก็
จะให้มาเฮ็ดโอบอก
นี่ครับพี่น้องมากินข้าวกันครับ ตอนเที่ยง กินข้าวกับตำกล้วย คนอีสานบ้านเฮา แต่ว่ามีคนไทยปลอมมานำผู้หนึ่งนี่
ไทยพี่ปอบว่าซั่น
คนไทยปลอม บ่แม่นไทยปลอม ครับพี่น้อง คลิปนี้ส่ำนี้ไว้นะครับ